สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ จากที่เคยบันทึกสัตว์ ตัวเล็กๆนะคะ ในน้ำเราก็มาเป็นที่ป่านะคะ เป็นสัตว์ใหญ่ที่หาดูได้ยากนะคะ แล้วก็มีความสำคัญในระบบนิเวศป่าบ้านเรามากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ กระทิงค่ะ เราลองเริ่มบันทึกจากส่วนหัวของกระทิงก่อนนะคะ ก็คือลากเป็น สามเหลี่ยมนะคะ ทำเส้นโครงสร้างไว้ก่อนนะคะ ง่ายๆ เมื่อได้ส่วนหัวแล้วนะคะ ส่วนลำตัว นะคะ ก็จะ ขึ้นโครงโดยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้เส้นมันมาเกยกับส่วนที่เป็นหน้าก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ก็กะประมาณว่าลำตัวใหญ่ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ จากนั้นก็มาแบ่งส่วนที่เป็น ขา ทั้งสี่ข้างนะคะ หน้าของกระทิงนะมีลักษณะเด่นนะคะ คือตรงหน้าผาก จะเป็นสีขาวๆสว่างจนถึงสีเหลืองทองนะคะ เราจะเรียกว่าหน้าโพ กระทิงเป็นสัตว์กีบคู่นะคะ เด็กๆก็ใส่ส่วนที่เป็นกีบด้วยลายเส้นเอาไว้ก่อนนะคะ ได้โครงสร้างทั้งหมดแล้วเราก็ ลงสีให้กับกระทิงนะคะ เราก็เริ่มระบายส่วนที่เป็นสีดำไม่ต้องลงแรงมากนะคะ น้ำหนักมือเราก็ค่อยๆลงเบาๆ เพราะว่า กระทิงนี่ผิวเขาบางเวลาโดนแดดเนี่ยมันก็จะดูเป็นมันเลื่อมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นมันก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เราต้องลงเบาๆไว้ก่อน แต่ในเส้นขนที่แทรกตรงหน้าโพนี่เราใช้เส้นสีดำในช่วงแรกนะคะ เราจะใช้แทรกขนเข้มๆไปก่อน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลลงทับนะคะ กีบตีนของกระทิงนะคะ ก็ลงสีดำไว้ ค่ะ แล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็เขียนบันทึกไว้ วาดกระทิง ที่อำเภอเบตง นะคะ จังหวัดยะลานะคะ แล้วก็รายละเอียด ที่แต่ละคนสนใจแตกต่างกันนะคะ ของครูกุ้งก็จะมี สวมถุงเท้าทั้งสี่ข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระทิงโทนก็มีหน้าโพสี สีเหลืองเข้มนะคะ เหลืองอมทองทองนะคะ บันทึกจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืม เป็นเสมือนเพื่อน ของเรานะคะ จะผิดจะถูกจะสวยไม่สวย มันก็เป็นเพื่อนของเรา แล้วก็ทำให้เราพัฒนาฝีมือพัฒนาตัวเองนะคะ เราจะไม่ลืมสิ่งในวันนี้ที่เราได้ทำนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคน บันทึกไว้เป็นนิสัยนะคะ